แล้วมันรู้สึกดีก็จะถอนนะ ถอนจนเป็น บ้านผมเรียกเดินนะฮะเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่เป็นจุดเป็นจุดนะฮะ มันเป็นเดินแล้วฮะเนี่ย เยอะมาก อืม เป็นนานแล้ว ก็จะมาก็ให้พระอาจารย์เขียนใบหนังสือสุทธิให้นะครับว่าย้ายกลับไปนะฮะว่าย้ายไปนู่นครับที่กาฬสินธุ์ก็จะไปเรียนปบสนะครับ หนึ่งปีท่านพระครูท่านก็บอกว่าเออถ้าเจ้าอาวาสวัดไหนว่างก็จะให้เป็นเจ้าอาวาสเลยนะครับ ผมหนีฮะผมผมไม่ชอบเป็นเจ้าอาวาสนะ <laughs> ผมไม่อยากรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นนะผมอยากเป็นพระลูกวัดนะ ความคันบังเกิดนะครับถ้าใครนั่นก็ศึกษาดูเรื่องยาที่หยอด ไรครับพี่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 กฤษณาฮะเนี่ยไอ้ยายาหยอดไรฮะสำหรับเนี่ยฮะสำหรับจ๋อนะฮะก็ไปทางลองถามร้านขายยาสัตว์ดูฮะ น่าจะมีนะครับ ฝากโยมพี่กฤษณาดูแลจ๋อด้วยนะฮะมาหาจ๋อบ่อยๆนะครับ ดูฮะ เหมือนคนเหงาเหมือนคนเหงาแล้วมันไม่มีเพื่อนนะฮะไม่รู้จะทำอะไรฮะ <laughs> มาแล้วเหรอพี่คนจนเจอพันพี่ใหม่นะครับ ก็มันคันนะครับโยมพี่ ประมาณเพิ่งไปมาเจ้าสาธุครับนะอย่าอย่าลืมรอหารอหายายาหยอดมาให้จ๋อด้วยนะฮะยาหยอดไรฮะเรียกไรฮะประมาณนั้นฮะ ไรเนี่ยเราไม่เห็นนะครับมันอยู่รากตัวเล็กๆครับมันอยู่กับรากรากรากเส้นผมอะเส้นขนอะ การจัดการ นะครับสาธุครับ ถอนดึงเอาดึงเอาเนี่ย หึ ถอนแล้วถอนอีกดึงแล้วดึงอีกเนี่ยจ๋อเอ้ย หนาวไหมจ๋อตอนเช้าหนาวไหมนี่ ตอนกลางคืนนอนไหนนอนที่เดิมหรือเปล่าหรือนอนในบ้านหืม เจริญพรโยมพ่อไสวนะครับ ชาติหน้าจ๋อได้เกิดเป็นคนแน่นอนครับ สาธุครับ สั่งสมบุญไปนะจ๋อนะ แต่ละวันแต่ละเดย์ <chuckles> ถอนเข้าไปจ๋อ ถอนให้มันหมดหมด แล้วก็ไปเอาเสื้อมาใส่ ถอนแล้วก็บอกหลวงตาเอาเสื้อมาให้ มาใส่ให้นะจ๋อนะ <chuckles> ใช่ฮะ ไก่ขาว อืม อืม อยู่นู่นก็มีแต่ทุ่งนานะจ๋อ ที่นู่นมีแต่ทุ่งนา มีแต่ข้าว เนี่ยสองสามวันมาเนี้ยผมก็ทำ ทำว่าววิ่งฮะ ทำว่าวใหญ่ฮะ ทำว่าวใหญ่วิ่งกับเด็กฮะ เด็กแถวแถววัดฮะ เขามาวิ่งกัน สามสี่วันนะเสร็จ เมื่อวานก็วิ่งว่าวกันทั้งวันนะเมื่อวานฮะ <chuckles> นี่ฮะ จ๋อฮะ อืม